สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU ตอนนี้มาคุยกันต่อว่าเมื่อลดขนาดเครื่องยนต์ลงเพื่อความประหยัดในด้านต่างๆแล้วจะมีผลอย่างไร แน่นอนว่าพละกำลังของเครื่องยนต์ย่อมลดลงบ้างไม่สามารถมีอัตราเร่งสูงๆปรูดปราดทันใจแรงจัดได้แต่อันที่จริงสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเราไม่เคยใช้กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์หรืออัตราเร่งสูงๆอยู่แล้วเครื่องยนต์ความจุต่ำจึงไม่เป็นปัญหาสำหรับการขับขี่ในเมืองใช้ความเร็วพอควรรักษาอัตราความเร็วคงที่ซึ่งจะมีผลต่อการประหยัดน้ำมันแน่นอนครับแล้วถ้าหากว่าใช้ในเมืองเป็นประจำแต่ก็วิ่งทางไกลเสมอต้องการอัตราเร่งสูงๆมีกำลังเครื่องยนต์แรงๆเร่งแซงได้ทันใจจะทำอย่างไรไม่ยากเลยเสริมพลังด้วยการติดเทอร์โบครับเพื่อรีดพละกำลังของเครื่องยนต์ออกมาเมื่อใช้คันเร่งเต็มที่จะมีอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ทันใจแต่มีอะไรต่อเนื่องมาต้องติดตามต่อครับสวัสดีครับ